ตรงนี้มีส่วนที่เล่นน้ำได้นะคะ แต่ต้องใส่ชูชีพ ถ้าใครจะเล่นน้ำในนี้นะคะ มีชูชีพอยู่ น้ำสีสวยมาก มีถ่ายจากด้านบนนะคะ น้ำสีสวยจริงๆ